วิธีลงทะเบียนแอป "ทางรัฐ" เพื่อยืนยันตัวตนรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทไว้ใช้จ่ายไตรมาสที่ 4 2567 ทำได้ดังต่อไปนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ และคลิปนี้อ้อยจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีลงทะเบียนผ่านแอป "ทางรัฐ" เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนไว้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทจะทำได้อย่างไรไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากประชุมคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินการโครงการเติมเงินดิจิตอลผ่านดิจิตอลวอลเล็ตได้มีมติเห็นชอบกำหนดรายละเอียดเกณฑ์ผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ และยังได้หารือเกี่ยวกับการเชื่อมข้อมูลระหว่างหน่วยงาน โดยจะใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า "ทางรัฐ" ในการใช้จ่ายในโครงการกำหนดช่วงเวลาของการลงทะเบียนเงินดิจิตอล 10,000 บาท ในไตรมาสที่ 3 ปี 2567 เริ่มใช้ไตรมาสที่ 4 แอป "ทางรัฐ" คืออะไร แอป "ทางรัฐ" เป็นแอปพลิเคชันใหม่ที่มีชื่อว่า "ทางรัฐ" เป็นแอปที่รวบรวมบริการสาธารณะทั้งหมดไว้ที่เดียว โดยแอปจะมีแอปหรือลิงก์ที่เป็นบริการของภาครัฐจำนวนมาก และเข้าไปเชื่อมโยงบริการได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคล สาธารณูปโภค การศึกษา สิทธิประโยชน์ หรือสวัสดิการ ที่ดิน ที่อยู่อาศัย งานยุติธรรม หรือกฎหมาย เครดิตบูโร ข้อมูลภาครัฐ และยานพาหนะ หรืออื่นๆอีกมากมาย วิธีการใช้แอป "ทางรัฐ" 1. สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน "ทางรัฐ" ผ่านทาง App Store และ Google Play โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งมีขั้นตอนสมัครได้ 2 แบบได้แก่ แบบที่ 1 สมัครเข้าใช้งานและสามารถเลือกยืนยันตัวตนได้หลากหลายช่องทางทั้ง Counter Service 7-Eleven ทั่วประเทศไทย เคาน์เตอร์ไปรษณีย์ไทย ตู้บุญเติม ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ และแอปไทย ID แบบที่ 2 สมัครเข้าใช้งานและยืนยันตัวตนผ่านแอป โดยมีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. ดาวน์โหลดแอป "ทางรัฐ" นะคะ เปิดแอป "ทางรัฐ" มา แล้วเลือกสมัครสมาชิก 3. สมัครด้วยบัตรประชาชน 4. ศึกษาข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัวจากนั้นกดยอมรับ 5. สแกนยืนยันตัวตนด้วยการสแกนหน้าของผู้ใช้งาน 6. กำหนดชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านเพื่อเริ่มใช้งาน 7. กดเริ่มใช้งานบริการ 8. เมื่อยืนยันตัวตนเรียบร้อยก็สามารถเข้าใช้บริการภาครัฐได้ทันทีเลยค่ะ ทั้งนี้การลงทะเบียนแบบที่ 1 สามารถเข้าใช้บริการตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรได้ทันที ส่วนการลงทะเบียนแบบที่ 2 จะต้องพิสูจน์และยืนยันตัวตนที่ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ ถ้าเพื่อนๆที่กำลังรอรับเงินดิจิตอล 10,000 บาท จะต้องยืนยันตัวตนในแอป "ทางรัฐ" ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนเข้าร่วมรับโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาทสำหรับใครที่ยืนยันตัวตนผ่านแล้วในแอป "ทางรัฐ" คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้อ้อยและเพื่อนๆคนอื่นฟังบ้างนะคะหวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้อ้อยต้องขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ